สวัสดีครับ FC TikTok YouTube Fanpage ผมทนายพัตร์นะฮะวันนี้เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องมิจฉาชีพรูปแบบใหม่เลย ใหม่ล่าสุดเลย ล่าสุดทางลูกความผม ได้รับลิงก์มาจากSMS นะฮะต้องฝากเตือนก่อนว่า มือถือโทรศัพท์ของทางลูกความผมเนี่ย เป็นมือถือ Android พอกดลิงก์เข้าไปปุ๊บ ผมไม่รู้ว่ามันมีการไปเข้าไปควบคุมในระบบตัวไหนนะ แต่ว่า ปรากฏว่าเนี่ย เข้าไปควบคุมถึงเรื่องบัญชีธนาคาร แล้วก็ล่าสุดเท่าที่ดูอ่ะมันมีการเบิกเงินสดกับบัตรเครดิต ผมก็ไม่รู้ว่ามันเข้าไปควบคุมในตัวแอปพลิเคชันอะไร หรือมันมีปัญหาในเรื่องคนสมัครบัตร credit card หรือบัตรกดเงินสดเนี่ยทำให้เงินเนี่ยมันถูกโอนเข้าบัญชีมาที่ธนาคารของผู้เสียหาย และคราวเนี่ยเงินก้อนยอดหลักแสนเนี่ยมันถูกโอนออกไปภายในประมาณน่าจะ3 นาทีฮะคือเป็นเรื่องที่ผมก็เดี๋ยวนี้มันขนาดนี้แล้ว ก็เลยผมคิดว่าสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดของตอนนี้ คือ 1 อย่ากดลิงก์ที่มันแปลกปลอมมาจาก SMS นะฮะ 2อันนี้ผมก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย จริงๆไม่ได้ว่าในเรื่องระบบปฏิบัติการนะ แต่ว่าในฝั่งของอันนี้ก็ต้องพูดยอมรับว่า Android เนี่ยมันสามารถประยุกต์ในการลงพวกแอปพลิเคชันอะไรได้ค่อนข้างมาก เรื่องการเปิดสิทธิ์ เรื่องการปรับแต่งในมือถือ สามารถใช้งานได้หลากหลายกว่า แต่ถ้าเอาความปลอดภัยกับเรื่องระบบการโอนเงินเนี่ย ผมก็ยังมีความมั่นใจในกลุ่มของiPhone อยู่ เพราะว่าแอปมันเป็นระบบปิด ซึ่ง <coughs> ต่อให้ลิงก์ที่มันมีปัญหามีเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันก็ยังไม่ถูกทะลวงเข้าไปถึงแอปอื่นๆได้ มันเป็นระบบปิดกั้นระหว่างแอปกับแอปด้วยกันนะ แต่ความยุ่งยากมันก็จะมีสูงกว่า ในการถ่ายโอนข้อมูลหลายๆอย่าง แต่ถ้าเรื่องแอปธนาคารผมยังแนะนำว่าเป็น iPhone จะดีกว่า แล้วก็คราวเนี้ยมันมีปัญหาที่ว่ามือถือ Android ที่ยังเป็นปัญหาที่ต้องตั้งข้อสงสัยคือไม่มี OTP เตือนเข้ามาในการโอนเงินออกไป แล้วมันทำธุรกรรมได้ยังไง อันเนี้ย แต่พอเช็คกับธนาคารเนี่ย เกิดปัญหาที่ว่าธนาคารก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลว่าตัวเขาเองอะไม่ได้มีหรอกว่า ลูกค้าทางผู้เสียหายเนี่ยได้ทำธุรกรรม โอนเงินออกไป นั่นหมายความว่า เคสเนี่ย ผมมองว่าธนาคารต้องรับผิดชอบ เพราะมันเป็นจุดช่องโหว่ของธนาคารที่มันมีการโอนเงินออกไป โดยไม่ได้มีการทำรายการ OTP ของทางผู้เสียหายฮะ อันนี้ เอาเป็นว่า รูปแบบ ลิงก์ ที่มันเข้าไปทำ เขียนระบบข้อมูลควบคุมในเรื่องมือถือ Android ก็คือ ทางลูกความผมเนี่ย ปัญหาคือมือถือหนึ่งเลย พอกดลิงก์เนี่ย มือถือมันจะค้างทั้งระบบเลย ไม่สามารถทำอะไรกับหน้าจอได้ แล้วก็เป็นหน้าจอดำไปเลย หลังจากปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ มีการเข้าไปทำ อะไรกับแอปพลิเคชันเนี่ย อันนี้ต้อง ฝากเตือนเลยเรื่องลิงก์ที่มันแปลกปลอม ก็ อย่าไปกดซี้ซั้วฮะ แล้วก็ระวังในเรื่อง อื่นๆ เคสเนี่ย <coughs> ผมมองว่า จะต้องฟ้องคดีกับทางธนาคารนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิด จะไปอ้างว่าทางตัวเขาเนี่ย ทำรหัส OTP ซึ่งมันไม่ได้มีเข้ามาและธนาคารก็ ไม่ได้มีส่ง OTP มาให้ทางตัวผู้เสียหายด้วย ครับ อันนี้ฝากระวังกันด้วย